สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาขึ้นตัวครีม จากสารสกัดของน้ำมันอะโวคาโดกันนะคะสำหรับวิธีสกัดเนาะก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้รับชมนะคะ ก็เข้าไปดูในคลิปที่ลงไปก่อนหน้านี้นะคะเนาะก่อนอื่นที่ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเนาะเพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปที่ดีๆออกมาแบ่งปันนะคะเนาะสำหรับน้ำมันอะโวคาโดเนาะสรรพคุณก็มีเยอะแยะมากมายสำหรับผิวพรรณแล้วก็เส้นผม แล้วก็ยังสามารถ เนาะนำน้ำมันสกัดที่สกัดได้นะคะ เอาไปใส่ปรุงอาหารได้ด้วยค่ะ ใส่สลัดทานกับขนมปังก็ได้นะคะสำหรับสรรพคุณเนาะใครอยากรู้รายละเอียดทั้งหมด เข้าไปดูคลิปตอนที่ทำ วิธีวิธีสกัดน้ำมันนะคะ วันนี้เราจะนำสารที่สกัดเนาะน้ำมันที่สกัดได้จากอะโวคาโดเนี่ยมาขึ้นเป็นตัวครีมให้ท่านผู้ชมนะคะเนาะครีมนี้จะใช้ทาหน้านะคะสำหรับน้ำมันนี้นะเรานะเวลาที่เราจะใช้สำหรับใครที่ไม่ขึ้นเป็นตัวครีมนะคะ ก็ขอแนะนำว่าน้ำมันที่ทำออกมาได้นะคะ คุณสามารถ เอาไปใส่ในครีมทาผิวของคุณได้นะคะ ถ้าไม่ใส่ในกระปุกเลยก็สมมติว่าเราจะทาครีมแต่ละครั้งนะก็บีบครีมตักครีมทาผิวออกมาใส่มือแล้วก็ใส่น้ำมันนี้ลงไปแล้วก็ ผสมให้เข้ากันแล้วก็ทาผิวนะคะ ใช้ทาผิวหน้าแบบนี้ก็ได้นะคะ ตักครีมเราเราเอาครีมทาผิวหน้ามาแล้วก็เอาน้ำมันเนี้ยใส่ผสมลงไปในครีมของเราบนฝ่ามือแล้วก็ลูบๆใช้ทาหน้าได้เลย แต่ทีนี้วันนี้เนาะเราจะมาขึ้นเป็นตัวครีมให้ท่านผู้ชมนะคะเนาะสำหรับคนที่อยากจะทำครีมไว้ใช้เองนะคะ ช่องนี้เป็นช่องที่ทำครีมไว้เองอทำครีมไว้ใช้เองนะคะ ทุกท่านเนาะก่อนอื่นสิ่งที่เราจะต้องใช้เนาะเรื่องของน้ำมันเราจะวางไว้ก่อนนะคะ ก่อนอื่นวัตถุดิบที่เราต้องการนั่นก็คือเจลว่านหางจระเข้นั่นเองค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีเจลว่านหางจระเข้แบบไหนยี่ห้อไหนสามารถนำมาใช้ได้เลยนะคะเนาะเราก็นำชามผสมมาเลยนะคะ แต่ทีนี้วันนี้แขกมีใส่เจลว่านหางจระเข้เอาไว้บ้างแล้วนะคะ ทุกท่าน เพราะว่าอะไรรู้เปล่า เพราะว่าแขกซื้อเจลว่านหางจระเข้มาทำครีมแล้วแต่ละหลอดก็เหลืออยู่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเนาะแขกก็เลยเอามาใส่ไว้ก่อนเลยก็อยู่ที่ไม่ถึงหนึ่งช้อนโต๊ะดีหรอกนะคะ แต่วันนี้เนาะเราจะทำส่วนผสมทำมากทำน้อยแล้วแต่คุณนะคะ เพราะว่าครีมตัวนี้สามารถเก็บได้นาน สี่ถึงห้า เดือนเลยนะคะเนาะก่อนอื่นนะเจลว่านหางจระเข้ก็มีสรรพคุณเยอะแยะมากมายสำหรับผิวพรรณอยู่แล้วนะคะ ทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนะคะ เราก็จะมา เติมเจลว่านหางจระเข้เลยหลังจากที่เราใส่ไปบ้างแล้ว วันนี้แขกจะทำเจลว่านหางจระเข้นะคะ อยู่ที่ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ ทุกท่านเนาะสำหรับใครที่ทำน้อยก็ลดสัดส่วนของวัตถุดิบลงไปนะคะ ทุกท่านเนาะ พอดีวันนี้แขกซื้อเป็นแบบเป็นหัวปั๊มมานะคะ เพราะว่าซื้อแบบเป็นหลอดมาใช้แป๊บเดียวก็หมดใช้แป๊บเดียวก็หมดแล้วก็ราคามันต่างกันเยอะด้วยนะคะ แขกก็เลยเออใช้เป็นแบบนี้เลยดีฝ่านะคะ โอเค แขกก็ จะใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่ประมาณนี้นะคะ ก็แนะนำให้ทุกท่านทำนะ ทำแต่ละครั้งนะ คุณทำแค่สองช้อนโต๊ะก็พอนะคะ โอเค แขกก็ได้เจลว่านหางจระเข้มาแล้วนะคะ สองช้อนโต๊ะกับสามช้อนโต๊ะมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกค่ะนะคะ สำหรับวัตถุดิบวิตามินตัวอื่นเราก็ใส่เท่ากันเลยค่ะนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครทำขายหรืออะไรไงก็ต้องเพิ่มสัดส่วนขึ้นไปเองนะคะเนาะเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ มาดูวัตถุดิบตัวต่อไปกันเลยนะคะ โอเค หลังจากที่เราได้เจลว่านหางจระเข้มาแล้วนะคะ เราก็มาดูวัตถุดิบตัวต่อไปที่เราจะต้องใส่เลย นั่นก็คือนางเอกของเรานั่นเองค่ะ น้ำมันสกัดจากอะโวคาโดค่ะ สำหรับวิธีเก็บน้ำมันนะ วันนั้นก็ขึ้นไลฟ์ให้ให้ได้รับชมไปแล้วนะคะ สำหรับใครที่ชอบทำน้ำมันใช้เอง หรือว่าทำน้ำมันหอมระเหยใช้เอง หรือว่าน้ำมันสกัดใช้เองวิธีเก็บ ควรจะหาขวดทึบแบบนี้นะคะ ควรจะหาขวดทึบแบบนี้ใส่เก็บไว้เพื่อว่าไม่ให้ไม่ให้คุณภาพของน้ำมันเราลดลงไปแล้วไม่ให้โดนแสงนะคะ หรือว่าถ้าใครหาขวดทึบไม่ได้ก็ใช้กระดาษฟอยล์หรือว่าผ้าที่สีทึบๆนะคะห่อเอาไว้ค่ะ แล้วก็เก็บในที่มืดเก็บในตู้หรือว่าในกล่องอะไรก็ได้ที่มืด เพื่อให้น้ำมันของเรานะคะ สีจะได้สดใสอยู่ตลอดแล้วก็คุณภาพคงเดิมนะคะ ไม่ให้โดนแสงว่างั้นเถอะนะคะ โอเค พอเราใส่เจลว่านหางจระเข้ไปแล้วนะคะ เราก็จะทยอยใส่ น้ำมันอะโวคาโดลงไปนะคะ แนะนำว่าให้ทุกท่านใส่ลงไปทีละน้อยๆนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คนผสมตีตัวครีมดูก่อนนะคะ ถ้าหากว่าเขายังเหลวไปอ๋อเขายังข้นไปเราก็ใส่น้ำมันลงไปอีกนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะทุกท่าน อะโวคาโดมีสรรพคุณเยอะแยะมากมายสำหรับผิวพรรณกับเส้นผมนะคะ ไม่ว่าเราจะกินไม่ว่าจะอะไรก็สรรพคุณเยอะอยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้สำหรับสาวๆก็คงอยากจะได้ไว้ทาผิวหน้ากันนะคะ พอเราคนไปแล้วเราจะเห็นว่าเห็นไหมคะ เขาเริ่มขึ้นมาเป็นตัวครีมแต่ยังใช้ไม่ได้นะคะ ทุกท่านเราต้องคนต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ ทีนี้พอคนไปแล้วแกมีความรู้สึกว่าถ้าคุณมีความรู้สึกว่ามันยังข้นเกินไป เราก็จะใส่น้ำมันลงไปอีกนะคะ ใส่น้ำมันของอะโวคาโดลงไปอีกนะคะ แนะนำให้ทุกคนทำไว้ใช้นะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้รับชมวิธีทำน้ำมันสกัดน้ำมันอะโวคาโด แนะนำให้เข้าไปดูคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ สกัดออกมาแล้วนะ ใช้ประโยชน์ได้อีกหลายอย่างเลยนะคะ เราต้องคนผสมไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ตัวครีมแล้วก็น้ำมันเข้ากันดี เรายิ่งคนผสมนาน แต่ว่าไม่ใช่คนแรงจนเกินไปนะคะ เพราะว่าวิตามินบางตัว เราไม่สามารถที่จะคนตีตัวครีมแรงๆได้นะคะ ทุกท่าน เราก็คนแค่พอประมาณนั่นแหละ อย่าใช้แรงเยอะจนเกินไปนะคะ แล้วก็พอคนไปแล้วเราจะเห็นว่าตัวครีมสวยงามมากเห็นไหมคะ ตัวครีมสวยงามมาก แต่วันนี้แขกจะทำตัวครีมที่เข้มข้นนะคะ ตัวครีมที่เข้มเข้มข้นแขกก็จะใส่น้ำมันของอะโวคาโดไปแค่สองช้อนโต๊ะก็พอแล้วค่ะ หลังจากที่เราคนผสมไปแล้วทุกท่านจะเห็นว่าตัวครีมเด้งสวยมากเลยนะคะ เราก็มาดูวิธีใส่วิตามินตัวอื่นเลยค่ะ ถ้าสำหรับใครที่ใช้เจลว่านหางจระเข้ที่มีวิตามินที่แขกจะใส่ต่อไปนี้นะคะ อยู่ในเจลว่านหางจระเข้แล้วก็ลดสัดส่วนของวิตามินลงมานะคะเนาะ อย่าง วิตามินที่จะใส่ก็คือแขกจะใส่วิตามิน เอ นะคะ แต่วันนี้แขกจะใส่วิตามิน เอ อยู่แค่สามหยดนะคะทุกท่าน เพราะอะไรแขกถึงใส่วิตามินแค่สามหยดนะคะ ทั้งที่แขกทำเจลว่านหางจระเข้ทำตัวครีมถึงสามช้อนโต๊ะ เพราะว่าในอะโวคาโดเขามีวิตามิน A C D แล้วก็ A อยู่ในนั้นอยู่แล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่วิตามิน A แค่สามช้อน เอ้ย สามหยดพอค่ะนะคะ สามหยดก็เกินพอแล้วนะคะทุกท่าน โอเคแขกก็ใส่วิตามิน เอ ไปสามหยดนะคะ แล้วก็คนผสมต่อไปค่ะ คนผสมให้วิตามินเข้ากันนะคะ วิตามิน เอ ก็มีประโยชน์สำหรับผิวพรรณเยอะแยะมากมายสำหรับรายละเอียดของวิตามินแต่ละตัวจะลงไว้ให้ในคำอธิบายแล้วก็ ในในคลิปนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆเข้ามารับชมแล้วอยากจะได้รายละเอียดของวิตามินแต่ละตัวนะคะ เวลาที่แขกตัดต่อหรือว่าไปใส่ซับภาษาอย่างเงี้ยแขกจะใส่ รายละเอียดของวิตาวิตามินแต่ละตัวให้นะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็เปิดขอซับภาษาได้เลยนะคะ เปิดขอซับภาษาเพื่ออ่านรายละเอียดของวิตามินแต่ละตัวค่ะ พอเราใส่วิตามิน เอ ลงไปแล้ว แล้วสิ่งที่แขกจะใส่นั่นก็คือ คอลลาเจนค่ะทุกท่าน นะคะ จริงๆแล้วในอะโวคาโดเขาก็มีคอลลาเจนอยู่ในตัวเขาอยู่แล้วนะคะทุกท่าน วันนี้เราวิตามินทุกตัวเราจะใส่สามหยดเท่ากันหมดเลยนะคะ แขกก็จะใส่คอลลาเจนไปสามหยด เพราะว่าเราใส่วิตามิน เอ ไปสามหยด เราก็จะใส่คอลลาเจนไปสามหยดค่ะ ใครจะใส่ไปเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะเนาะใส่เยอะก็เปลืองอีกนั่นแหละ เพราะว่าในอะโวคาโดนี่เขามีวิตามินมีอะไรเยอะแยะมากมายอยู่แล้วนะคะทุกท่าน พอใส่ คอลลาเจนไปแล้วเราก็คนผสมกันต่อไปค่ะ สำหรับ วิธีใส่ตัววิตามินนะแขกก็พยายามที่จะใส่แบบว่าลงไปเร็วๆเลยนะคะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปคนตีอีกทีหนึ่งในช่วงที่เราใส่ครบหมดทุกตัวแล้วนะคะทุกท่านเนาะ โอเค หลังจากนั้นแขกก็จะมาใส่อัลฟาอาบูตินค่ะ อัลฟาอาบูตินก็ทำให้ผิวพรรณของเราขาวใส จริงๆแล้วในอะโวคาโดนี่เขาทำให้ผิวชุ่มชื้น ผิวขาวใสอยู่แล้วนะคะ ผิวสว่างนะคะทำให้ผิวอ่อนเยาว์อยู่แล้วนะคะ เราก็จะมาเพิ่มคุณภาพให้กับครีมของเราอีก แขกก็จะใส่อัลฟาอาบูตินลงไปสามหยดเท่ากันค่ะ โอเค แขกก็จะใส่อัลฟาอาบูตินอยู่ในไปประมาณขนาดนี้นะคะทุกท่าน หลังจากที่ใส่อัลฟาอาบูตินไปเราก็คนผสมอีกค่ะ นะคะ คนผสมเขาให้เขาให้เข้ากันนะคะ เราจะทำไปเร็วๆเลยนะคะทุกท่าน เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีคนผสมตัวสุดครั้งสุดท้ายเลยค่ะ เพื่อให้ตัวครีมเด้งฟูขึ้นมาสวยนะคะ พอเราคนผสมไปแบบนี้แล้วอีกหนึ่งตัวที่เราจะต้องใส่นั่นก็คือวิตามินซีค่ะทุกท่าน สำหรับสรรพคุณของวิตามินทุกตัวนะที่แขกใส่ไปเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์สำหรับผิวพรรณเลยค่ะ ครีมทุกตัวแพงๆที่เราไปซื้อมาใช้ก็ล้วนแล้วแต่มีวิตามินซีอยู่ในนั้นทั้งนั้นเลยนะคะ วิตามินที่เราใส่ไปนะคะ วิตามินซีก็ทำให้ขาว ผิวขาวใสสว่างใสนะคะ ทำให้ผิวอ่อนเยาว์นะคะ มีสรรพคุณเยอะแยะมากมายนะคะ โอเค แขกก็จะใส่วิตามินซีลงไปสามหยดค่ะ ประมาณนี้ แขกก็จะใส่วิตามินอยู่แค่นี้นะคะ สำหรับใครอยากจะเพิ่มเติมวิตามินอีลงไปก็ได้ แต่วันนี้แขกไม่ใส่นะคะ ไม่ใส่ค่ะนะคะ แล้วก็ทีนี้พอใส่วิตามินทั้งหมดลงไปแล้วคนเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ตัวครีมที่เด้งฟูแล้วก็เนียนนะคะ เป็นที่น่าพอใจของเราถึงพอนะคะ คนไปเรื่อยๆจนฝ่าเรายิ่งคนนานเท่าไหร่ตัวครีมของคุณก็จะยิ่งยิ่งเด้งฟูขึ้นมาแล้วก็ทำให้ตัวครีมเนียนสวยด้วยนะคะ คนแต่ก็ไม่ใช่ว่าคนนานแต่ไม่ได้หมายถึงว่าให้คนแบบแรงจนเกินไปนะคะ คนแบบเบามือนะคะทุกท่าน คนให้วิตามินที่เราใส่ไปทั้งหมดนี่แหละเข้ากัน ครีมตัวนี้สามารถเก็บไว้ได้นาน สี่เดือนถึงห้าเดือนเลยค่ะนะคะ เก็บเก็บครีมปกตินะ คุณผู้หญิงที่เวลาเก็บครีมแล้วนะก็ก็เก็บในตู้เย็นกันอยู่แล้วนะคะ สำหรับคนที่อยู่เมืองนอกช่วงนี้อากาศมันหนาวเนาะ เขาก็วางข้างนอกก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าสำหรับพี่น้องคนไทยที่อยู่เมืองร้อน หรือว่าคนไหนที่อยู่เมืองร้อนก็แนะนำให้เก็บกระปุกครีมนะ ในตู้เย็นค่ะ เห็นไหมคะทุกท่านว่าตัวครีมที่เราคนไปแล้วนะเขาจะเด้งสวยมาก แต่วันนี้แขกทำตัวครีมเข้มข้นนะคะทุกท่านเนาะ เพราะว่าเราจะไม่ทำตัวครีมเหลวมาก แขกทำไว้ใช้เองนะคะ ครีมตัวนี้สามารถทาได้ทั้งกลางวันกลางคืน แต่ถ้าคุณทาช่วงระหว่างวัน คุณก็ควรใช้ครีมกันแดดไปด้วยนะคะ สำหรับน้ำมันอะโวคาโดเนี่ยอะโวคาโดเนี่ยเขาทำให้ผิวชุ่มชื้นมากๆ สำหรับคนที่ผิวแห้งนี่เหมาะเลยนะคะ ครีมตัวนี้ เพราะว่าน้ำมันอะโวคาโดเนี่ยเขามีวิตามินมีอะไรของเขาอยู่ในตัวเยอะแยะมากมายอยู่แล้วนะคะ จริงๆ ถ้าเวลาที่พวกคุณทำใช้เนาะสำหรับพี่น้องคนไทยนะคะ ที่อยู่ทางประเทศไทยอยากจะทำครีมใช้ แต่เอ๊หาวิตามินอย่างอื่นไม่ได้นะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสเลยนะคะ ทำแค่เจลว่านหางจระเข้อย่างเดียวกับเจลว่านหางจระเข้ก็ใช้ได้นะคะ เนาะเพราะว่าสำหรับบางคนเขาก็ หาซื้อไม่ได้นะคะ หาซื้อวิตามินอย่างอื่นที่แขกใส่ไม่ได้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะเนาะเพราะว่าอะไรสิ่งที่แขกบอกเพราะว่าอะไรถึงแค่เจลว่านหางจระเข้กับน้ำมันสกัดของอะโวคาโดที่เราสกัดได้ เพราะว่าในอะโวคาโดในน้ำมันอะโวคาโดเนี่ย เขาอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็วิตามิน A C E D อยู่ในนั้นครบถ้วนหมดแล้วนะคะทุกท่าน แล้วเขาก็มีคอลลาเจนนะอยู่ในตัวของเขาอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องคนไทยหรือว่าพี่น้องคนไหนที่อยากจะทำครีมตัวนี้ใช้นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปใส่วิตามินตัวอื่นก็ได้ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียส เพราะว่าเราทำครีมใช้เองนะคะ แค่น้ำมันอะโวคาโดอย่างเดียวก็เอาผิวพรรณเราอยู่หมดแล้วนะคะ ทุกท่านเนาะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียสค่ะ เห็นไหมคะว่าตัวครีมนะพอเราคนไปเรื่อยๆตัวครีมก็ยิ่งเด้งฟูขึ้นมาแล้วก็เนียนเนื้อครีมเนียนสวยงามมากๆเลยนะคะ ถ้าสำหรับใครที่มีเวลานะคะ ก็คนไปนานๆเลยค่ะนะคะ คนไปนานๆเลยนะคะ คนไปนานๆแต่ค่อยๆคนนะคะ อย่าไปคนแรงนะคะ เพราะว่าวิตามินบางตัวมันไม่สามารถที่จะใช้แรงคนผสมแรงๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวัง โอเคแขกก็คนมาได้ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่มีเวลาก็คนไปมากกว่านี้นะคะ แขกก็จะพอแล้วล่ะเนาะแค่นี้เพราะว่าทุกท่านจะเห็นว่าตัวครีมของแขกเด้ง นะเด้งแล้วก็เนียนสวยมากๆเลยนะคะ แนะนำให้ทุกท่านทำใช้ หลังจากนั้นเราก็หากระปุกที่สะอาดนะคะ กระปุกอะไรก็ได้ที่เราซื้อครีมมานะคะ แล้วก็มันหมดแล้วล้างทำความสะอาดลวกน้ำร้อนเช็ดให้แห้งนำเก็บไว้แล้วนำมาใส่ครีมแบบแขกนี่นะคะ อันนี้ก็เป็นกระปุกครีมเกอแรงนั่นเองนะคะเนาะไม่ต้องไปหาซื้อให้เปลืองเงินอีกนะคะ ทุกท่านเนาะโอเค เราก็จะเอาครีมที่ได้นะใส่ในกระปุกลงไปเลย ใส่เก็บไว้ใช้เลยนะคะทุกท่าน ครีมเนื้อเนียนสวยมากๆเลยนะคะ วันนี้แขกทำเยอะมากนะคะ เดี๋ยวก็จะปิดไม่ได้นะใส่ไปเยอะเกินไปเดี๋ยวก็จะปิดกระปุกไม่ได้ แขกก็จะหากระปุกเล็กๆใส่ไว้อีกกระปุกหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันมีคนที่อยากจะลองตัวครีมแล้วขอจริงๆแล้วเขาขอซื้อค่ะนะคะเขาขอซื้อแต่ว่าแขกยังไม่ขายนะช่วงนี้ยังไม่ขายนะคะโปรโมชั่นไปก่อนนะทุกคนเนาะ นี่ ทุกคนก็จะเห็นว่าเห็นไหมคะ เห็นไหมคะว่าตัวครีม เด้งสวยงามมากๆเลย สีสวยมากนะคะ น่าใช้นะคะ แนะนำให้ทุกท่านทำใช้นะคะอ๋อและสิ่งอยากจะบอกต่อท้ายอีกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ รับชมคลิปแล้วหลายๆคอมเมนต์ แล้วก็หลายๆคนที่ไปหลังบ้านนะ ก็บอกว่าพี่แขกมือสวยมาก <laughs> มือสวยมาก แต่ทีนี้แขกก็มีลงวิธีดูแลรักษามือของเราให้ให้ดูไปแล้วแขกก็ทำใช้เป็นประจำอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีอีกสูตรหนึ่งที่จะลงให้ไปนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเนาะสำหรับใครที่หลายๆคนเลยค่ะ เข้ามาในคอมเมนต์มาชมครีมเพราะอยากดูมือคนทำนะคะ <laughs> ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอเคสำหรับครีมนี้นะคะ เก็บในตู้เย็น ถ้าคนที่อยู่เมืองหนาวสามารถเก็บข้างนอกได้เลยค่ะนะคะ พอเราได้ครีมแบบนี้แล้วนะคะ เราก็มาดูวิธีทาเลยนะคะ วิธีทาวิธีใช้ใช้แบบไหน ใช้ทาก่อนนอน แล้วก็ตอนเช้านี่แหละค่ะ ทำความสะอาดผิวหน้าผิวกายนะ ใครใครมีเยอะนะคะ ไม่เสียดายนะ ก็ทาคอไปด้วยทาตามลำตัวทาแขนทาอะไรไปด้วยก็ได้ เพราะเราทำใช้เองเรามีเยอะอยู่แล้วนะคะ ทำความสะอาดผิวแล้วซับให้แห้ง แล้วก็ทาครีมลงไปเลยค่ะ นะคะ ทาครีมที่เราทำได้มาลงไป ทาลงไปแล้วก็นวดวนให้เบาๆนะคะ ช่วยนวดให้เขาซึมซับสู่ผิวนะคะ ช่วยช่วยนวดนะคะ นวดไปเรื่อยๆเนาะ เราก็นวดเบาๆ ทาให้ทั่วใบหน้าและลำคอเลยนะคะ ครีมเหลือก็ทาลูบมือไปด้วยค่ะนะคะ ทาไปเลยโดยที่ไม่ต้องล้างออก ยิ่งทาก่อนนอนได้ก็ยิ่งดีนะคะ เพราะอะไรรู้เปล่า เพราะว่าครีมตัวนี้เราใส่วิตามินดีลงไปด้วย วิตามินดีนี่เป็นวิตามินที่ไวต่อแสงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าทาครีมตัวนี้ไปแล้วนอนหลับพักผ่อนนะ วิตามินทุกตัวที่เราใส่ไปเขาจะทำงานได้ดีนะคะทุกท่านสำหรับใครที่ใช้ช่วงระหว่างวัน ทาครีมไปแล้วนะคะ ก็แนะนำว่าให้ทาครีมทัน ครีมกันแดดของคุณที่คุณใช้อยู่นะคะลงไปแล้วก็สามารถแต่งหน้าแต่งตาได้ตามปกติเลยนะคะ นวดไปเพื่อช่วยในการให้ครีมซึมซับเข้าสู่ผิวเราได้เร็วนะคะทุกท่านนี่แหละสิ่งที่นำมาแบ่งปันวันนี้นะคะ ก็ลองไปทำใช้กันดูนะคะ ถ้าหากว่าทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้ว ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเพจด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางเพจลงไปนะคะเนาะแนะนำให้ทุกท่านทำใช้นะคะ สวยงามมากๆ เนื้อครีมสวยงามมากๆ ทุกท่านเห็นไหมคะ เนาะสวยงามมาก โอเค คลิปนี้แขกก็ต้องล่ำลาท่านผู้ชมแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เอาไว้นะคะ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แขกลงไป คลิปต่อไปจะเป็นการสกัดน้ำมัน ของ ดอกพวงไข่มุกนะคะ แล้วก็ดอกมานว่าหรือว่ามานโลนั่นเอง สำหรับคนไหนที่อยากไม่อยากจะพลาดสองตัวนี้ กดติดตาม กดกระดิ่งเอาไว้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ